ดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Minecraft Series Mode Bottom นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาให้ทุกคนดูนะครับว่า มันสวยแค่ไหน โอ้โห มันเล่นง่ายมากเลย แม้คนที่มีโทรศัพท์นี่ก็เล่นง่ายง่าย แค่คุณมี Minecraft ของจริง คุณจะ มีได้ตลอดทุกอย่างเฮ้อเป็น Minecraft โปเกมอนของคิวพัตโตฮ่า ก็วันนี้ก็มาดิครับก็มาดิครับ ขอเล่นแป๊บนึงแม่ว่า ก็มาเลยครับอ่ะดูเปิดคอม เปิดคอม ดูแรงค่ะ โอ้โหก็มาเลยครับโอ้โหนั้นโอ้โหมันง่ายสิ easy มากเลยนะโห โคตรเท่เลย ชนะแล้ว ดูเห็นไหมโอ้โหทุกคน โฆษณา บ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน เอ้ย stream เสร็จแล้ว ความตัดต่อ ต่อก่อน โอ้ตัดต่อ โอ้ย อ๋อตัดต่อเสร็จแล้ว ทีวีดูแม่ง เพื่อไอบีบีเลยถาม แล้วใครมาวางอะไรไว้ โอ้ย ลงไปข้างล่างบ้านก่อน เอ้ย มีอะไรซื้อมั่งวะ ใส่ แล้ววินเจอร์ ไม่ออกไปนอกบ้านเหมือนพวกมึงนี่ แอบกันอยู่สองคนนั่นแหละ เฮ้ย กินน้ำดีกว่า เอ้ย ไม่ วันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว ระเบิดไปเลย ระเบิดทิ้งไปเลยก็แล้วกัน ตอนนี้ ไม่ได้ใช้อะไรแล้ว นุบ ขอระเบิดบ้านนายทิ้งนะ เพราะว่าก็จำเป็นจริง ต้องระเบิด ลาก่อนนะเพื่อน ลาก่อน อ้าว ไม่ obsidian ใครมันวางไว้วะทุกคน ไม่ obsidian ทั้งหลัง มึงเอามาให้กูระเบิดบ้านทำไมเนี่ย obsidian ทั้งหลังไอ้เหี้ยเจ็บแม่ obsidian ทั้งหลัง ใช้สะพาน TNT ต่อเข้าไปแล้วก็ ดูดิ เหมือนว่าไม่อยากให้ผมระเบิดทุกคน ปักไฟไว้แป๊บนึง บ้านนี้นี่ ระเบิดต่อ แบบนี้ ปักไฟให้หมดไปเลย บ้านนี้ จำไว้ บ้านนี้สุดกาก เหรอบ้านนี้แย่เหรอ เฮ้ยข้างในที่ออบซิเดียนนะ แล้วกับ TNT นู้เป็นไง บ้านนี้เหรอที่ให้นุกมา นุกจะระเบิดที่หมดเลย นุกจะระเบิดทั้งบ้านเลย ที่มันไม่เหลือเลย นุกจะระเบิดทั้งบ้าน ไปหน้าทางเข้าด้วย นุกคิดว่านุกพอแค่นี้ นุกปักช็อตไม่ได้ แล้วมันไม่ได้ระเบิดแค่อย่างเดียว รอดจุดสักแหละ ออบซิเดียนอีกแล้วอ่ะ แต่เรามันระเบิดแค่ไหนดู เราจะมาลองเปิดข้างในดู เฮ้ย ไม่ได้วะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ ระเบิดข้างไหนแป๊บ อย่าบอกนะ ทำไม ออบซิเดียนระเบิดไม่ได้นุ กตายดีกว่า นุกจะ ระเบิดไม่ได้ ใช่ออบซิเดียน ก็โอเคพอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับทุกคน จำไว้ว่าออบซิเดียนแข็งแกร่งมากที่สุด ใส่ ไม่ต้องไปถาม โกเลมพี่อยู่ไหน แป๊บหนึ่งนะน้อง ชาวบ้านกูหายไปไหนหมดวะ ชาวบ้าน 1 2มึงจะไปไหนกันมึงไม่นอนละโทษ เข้าบ้านไปเลยนะมึงอะ ให้โกเลมดูแล นี่มีอยู่ เข้าบ้านมา หนึ่ง ไง นึกว่ามันไม่พออะ เราต้องทำโกเลมอีกนะครับ ก็ขอ บ๊ายบาย